ทุกคน เมื่อกี้ตอนไฟดับ ผมเห็นคนฆ่าเยลโล่ที่ห้องไฟ แต่มันมืดมากเลยมองไม่ชัดว่าใคร และตอนนี้บนยานเหลือแค่พวกเรา แปลว่าไม่เล็ดก็ไว้ คนคนใดคนหนึ่ง คือฆาตกร
คือผมเห็นไว้วิ่งไปตามทาง
แล้วไง
รีบดูแปลกๆมันตามใคร
ก็กำลังจะต่อไฟอ่ะ
ผมเนี่ยส่งไฟส่งไปส่งไปแล้วมันก็ดับไป
ก็กำลังจะต่อให้อ่ะ
และท่อก็ดัง
อืม
จากนั้นท่อก็พัง
อืม
ยัง
คือเขายังไม่พังเหรอ
คือยังไม่จบเลยเหียฟังผมก่อนจากนั้นไฟติดมันวิ่งมาทางโน้นส่วนผมนั่งโยนกระเป๋าไว้ตรงนี้แท็บเล็ตเพราะเก็บเพราะเก็บไว้ส่งไฟถ้าไม่มีแท็บเล็ตจะเอาไปส่งไง
อ๋อ กระเป๋าอะไรอ่ะ เออ มีเหตุผล
ผมเอาไว้เป็นแน่ชัวร์กดปุ่มเลยครับไม่ต้องรอแก้ตัว
ใจเย็นนะเลส
หลักฐานก็มี
ไหนต่อ
ฟังผมให้ดีอ๋อพอที่ไฟมันติดมันดับมันใช้จังหวะและใช้โอกาสที่เราไม่เห็นมุดลงท่อก็ผมว่ามันดูแปลกเพราะตั้งแต่แรกมีเสียงกระแทกมันแยกตอนแรกดูแปลกตั้งใจล่อแบบว่าล่อเราให้ห่างจากกันอะแล้วทีเนี้ยตอนเราไม่เห็นอะนั่นแหละโอ้โหชัดเจนเลยรู้เลยทีเนี้ยรู้เลยผมรู้เลย
ฆาตกรมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
อ๋อ
มึงนั่นแหละไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
ผมว่ายังไงก็ใช่
มึงนั่นแหละ
ก็คือไม่มีหลักฐานไง
มึงนั่นแหละ ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
เพราะอยู่ใกล้ศพที่สุดไง
มึงนั่นแหละ
ออกไปออกไปเลย
มึงนั่นแหละ ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ผม
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
อืม
ไว้
คือตอนเนี้ยมันก็ยังไม่ชัดเจนไง คือผมก็เห็นเลสผมก็เห็นไว้แวบๆผมก็ไม่แน่ใจเงิน
แต่ผมว่าใช่ครับ ผมว่าชัวร์ครับ โอเค
เอางี้ดีกว่าเลสเรามาฟังคุณไว้ดีกว่าอ้าวไว้
พูดมา พูดมา
คุณมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่า เพราะไม่อย่าง นั้นคุณจะต้องโดนโหวตออกจากยานลำนี้
Come on man
คือตอนแรกอ่ะผมก็อยู่ห้องสแกนตัว เรดมามองแบบน่ากลัวถือไขควงไว้ข้างตัวใจผมเต้นค่อนข้างรัว ผมสแกนเสร็จก็หนีไปเพราะเดี๋ยวกลายเป็นไปผีไงแล้วก็หนีหนีหนีแต่เขาวิ่งตามผมไปที่ห้องไฟตอนนั้นไฟดับผมไม่อยากกลับไปผมคิดว่าเรดกำลังจะสับไกลเอาวะลองเสียงวิ่งกลับไปต่อไฟตอนนั้นเห็นเรดกำลังจะออกไปแล้วโยนกระเป๋า
ก็ผมโยนกระเป๋าไงโยนกระเป๋าป้องกันตัวเนี่ยมันเป็นแท็บเล็ตไงกูจะวิ่งกลับมาทำไมวิ่งกลับมาแทงผมมันแก้ตัวไม่ขึ้นแน่นอนคุณคือ
ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
ผมว่ายังไงก็ใช่
มึงนั่นแหละ
ก็คือไม่มีหลักฐานไง
มึงนั่นแหละ ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
เพราะอยู่ใกล้ศพที่สุดไง
มึงนั่นแหละ
ออกไปออกไปเลย
มึงนั่นแหละ ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ผม
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
ไว้ไงคือพูดมั่วคือแก้ตัวไม่ขึ้นไงผมว่าใช่แน่นอนอย่างเงี้ยเลิกลักเลิกลักอย่างเงี้ยใช่แน่นอน
กูเป็นได้ไงวะมึงอะเป็นนั่นแหละ โอ้ยมึงนี่ไม่มีความเนียนเลยเนี่ย
ออกไปจากยานลำนี้ยานลำนี้ไม่ต้องการเอเลี่ยนหรือฆาตกรตัวไหนทั้งนั้นออกไป
ใส่ร้ายกู พูดมากพูดมาก
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละยังไงก็ชัวร์คุณนั่นแหละ ไอ้ฆาตกร
ฆาตกรมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
ผมว่ายังไงก็ใช่
มึงนั่นแหละ
ก็คือไม่มีหลักฐานไง
มึงนั่นแหละ ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
เพราะอยู่ใกล้ศพที่สุดไง
มึงนั่นแหละ
ออกไปออกไปเลย
มึงนั่นแหละ ไอ้ฆาตกรมึงนั่นแหละ
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ผม
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
ไว้ โหวตออก
ผมว่าหลักฐานคุณไม่พอว่ะไว้
โหวตออก ถ้าไม่มีหลักฐานก็โหวตออก
แล้วคำพูดคุณฟังไม่ขึ้นเลยว่ะ
โหวตออก โหวตออก
แถมฟังจากน้ำเสียงแล้วคุณดูลนมากเลย
หลักฐานไม่พอก็โหวตออก โหวตออกโหวตออกทำหน้าอย่างนี้ต้องโหวตออก
เราคงจะเป็นต้องโหวตคุณออกจากยานนะ
โหวตออก
เพราะคุณน่าสงสัยสุดละ
โหวตออก ลาก่อน
โทษทีนะไว้
ลาและยานของเราก็กลับมาปลอดพระอ้าว
ลาก่อน
ไว้ไม่ได้เป็นฆาตกร แสดงว่า เฮ้ย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเป็นเด็ก เฮ้ย ถึงตัวเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ เฮ้ย ถูกแล้ว คุณคือฆาตกร คุณแบงค์ ไม่
<laughs>